<laughs> ในก็คือรูปเดียวเลยแม่
ไม่ได้ น่ารักว่ะทำไมไม่สวยนะอืม มันมีเสียงนี้เลยด้วย โอ้ยังกันนี่เลย
อืม ปารีสจ้า
ไปแล้วไปแล้วจ้ะ ไหนอะ พี่อันนี้เฟซใครอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
เฟซเพื่อนไง
จริงนะ
จริงเลิกคุยเราไม่ได้คุย
ให้รู้นะว่าคุยเฟซกับเขาอยู่อ่ะ
เลิกคุยแล้วค่ะคุณน้อง
จริงไหมเนี่ย
พี่
ลืมได้แล้วนะคนในเฟซอ่ะเขาเป็นอดีตไปแล้ว
รู้แล้วก็พยายามลืมอยู่
หนูมีพี่อยู่คนเดียวไม่ห่วงพี่แล้วจะให้ห่วงใคร
ขอบคุณนะที่เป็นห่วงพี่อ่ะมีกัน เออ
เข้าไปส่องเบิ่งเฟซแฟนเก่าก็ย้อนว่าลืมเขายังบ่ทันได้ ยังคิดฮอดยามเห็นรูปเขาถึงหากเขาสิเหลือแค่เพียงอดีต สิไปคิดเอียงนำเขา ก็คือจังบ่เศร้า บ่ยอมตัดใจ บ่ยอมลบเฟซบ่ยอมลบไลน์ยังกดไลน์ยามเห็นเขาโพสต์หน้าเฟซ ยังคงวนเวียนแต่เรื่องเก่ายังหาทางออกบ่ได้ หาลังเธอยังหลงคิดไป ว่าเฮาบ่ได้เลิกกัน โอ้ ยังลืมแฟนเก่า บ่ ได้ยังจำแต่เรื่องเก่าเก่า ก็หัวเขา คงบ่หวนคืนมา สิลบเฟซก็เฮ็ดบ่ได้ สิลบไลน์ก็ยังบอกลาถึงหัวา สถานะ ของเฮามันแค่แฟนเก่า มื้อนี้น้องต้องย่างเพียงลำพังย้อนความหวังมันพังลงไปเบิดแล้วอ้ายแท้น้องทิ่มหักเฮาแล้วบ่เหลือหอดแววหอดไงของสองเฮา ยังคงวนเวียนแต่เรื่องเก่ายังหาทางออกบ่ได้ หาลังเธอยังหลงคิดไป ว่าเฮาบ่ได้เลิกกันโอ้ ยังลืมแฟนเก่า บ่ได้ยังจำแต่เรื่องเก่าเก่า ก็หัวเขา คงบ่หวนคืนมา สิลบเฟซก็เฮ็ดบ่ได้ สิลบไลน์ก็ยังบอกลาถึงหัวา สถานะ ของเฮามันแค่แฟนเก่า ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ยังจำแต่เรื่องเก่าเก่า ก็หัวเขา คงบ่หวนคืนมา สิลบเฟซก็เฮ็ดบ่ได้ สิลบไลน์ก็ยังบอกลาถึงหัวา สถานะ ของเฮามันแค่แฟนเก่าแต่ใจน้องก็ยังบ่เศร้า โอ้ย บ่ยอมตัดใจ
เจ้าเคยเฮ็ดกับข่อยจังซี่ เฮาเลิกกัน
ลูกสาวพ่องามอยู่แล้ว
อีหลีบ่พ่อ
ผู้ชายบ่อึดบ่อยากหาใหม่ก็ได้ ขายออกอยู่แล้ว ลูกสาวพ่องามอยู่
มีบ่
แม่น
ของใหม่
แน่หัวเราะไหมล่ะ